สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดูกันว่าจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะคือชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับทุกคนขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ว้าว The Sun เลยนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ จะมีแต่ความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ทำที่ปรารถนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ความรักต่างๆนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีชีวิตที่ดีนะคะ บางคนบางท่านจะได้เริ่มต้นงานใหม่ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ธุรกิจนี้หรือว่างานนี้เป็นงานที่ดีด้วยนะคะ คุณจะถ้าใครที่ค้าขายนะคะ ออเดอร์เข้าปังๆรัวๆรวยๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับงานประจำงานของคุณดีมากนะคะ อาจจะ เข้าตากับผู้บริหารเลยนะคะ คุณจะได้บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะคะ การเงินดีมาก การงานดีมาก ความรักก็ดีนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ ตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะไพ่เดอะซันนะคะ จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะมีแต่แสงสว่าง จะมีแต่ความโชติช่วงชัชวาลนะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ว้าวว้าวว้าว Eight of Wands นะคะ บางคนบางท่านนะคะ จะได้เริ่มต้นงานใหม่ ธุรกิจใหม่ๆนะคะ เป็นงานที่ดี เป็นงานที่ สร้างความมั่นคงให้กับคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ คุณจะได้เริ่มต้น งานใหม่ ธุรกิจใหม่ๆนะคะ รวยๆๆๆเลยนะคะ หรือไม่ก็ บางคนบางท่านจะได้ขยายงานนะคะ ขยายงาน ขยายธุรกิจก็ได้นะคะ Knight of Cup คุณจะมีชีวิตที่สุขสบายนะคะ นั่งกินนอนกินเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีพลัง มีอำนาจนะคะ มีวาสนานะคะ นั่งอยู่เฉยๆ คุณก็ได้เงินนะคะ ได้แต่สิ่งดีๆนะคะ คุณไม่ต้องทำอะไรหนักเลยนะคะ ก็จะ มีรายได้ มี สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ คุณจะมีชีวิตที่สุขสบายนะคะ อยากทานอะไรคุณก็จะได้ทานนะคะ อยากทำอะไรคุณก็จะได้ทำนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านก็จะมีชีวิตที่ ค่อนข้างที่จะหรูหรานิดนึงนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เพื่อเป็นการ ให้ของขวัญกับตัวเองนะคะ คุณจะมีความสุขกับชีวิตมากๆเลยนะคะ คุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณ ทำมาสร้างมานะคะ คุณจะเห็นผล นะคะ อย่างมีความสุขนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Ten of Swords ถ้าใครที่มีความเจ็บปวดไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะ การเจ็บปวดนี้นะคะ ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะ และหลังจากนี้ไปนะคะ จะมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความเจ็บปวด ความเศร้าทุกอย่างนะคะ มันถึงจุดจบ มันถึงจุดเปลี่ยน มันถึงจุดที่ ต้องจบลง สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ต่อไปนี้ชีวิตของคุณนะคะ จะมีแต่ความรุ่งโรจน์ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ การเงินการงานความรัก สุขภาพดีหมดนะคะ สิ่งที่ไหนสิ่งอะไรที่เคยเรื่องอะไรที่คุณเคยเศร้าใจกังวลใจที่เคยเจ็บปวดกับมันนะคะ ขออนุญาตใช้คำว่ามันนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะ จบสิ้นลง กลายเป็นเดอะซันมาแทนนะคะ ขอให้คุณนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ Nine of Cups คนคนนี้มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองทำได้ ทำสำเร็จ แล้วคุณจะทำได้ทำสำเร็จนะคะ ขอให้ศรัทธาในตัวเองนะคะ ว้าว ชาวธาตุไฟดีมากเลยนะคะ คุณหยิบจับอะไรนะคะ สำเร็จทุกอย่างนะคะ บางคนบางท่านจะ ได้เริ่มงานใหม่ธุรกิจใหม่ๆ ได้ขยายธุรกิจสาขาออกไปเยอะแยะเลยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ ดูดีเลยทีเดียวนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีพลังมีอำนาจมีวาสนานะคะ สิ่งใดที่เจ็บปวดที่ทำให้เศร้าโศกเสียใจ สิ่งนั้นมันจะจบลงแล้ว จะจบสิ้นลงแล้วนะคะ ถึงเวลาจบแล้ว จากการ ที่จะต้องเสียใจนะคะ ต่อไปนี้ คุณจำไว้เลยนะคะ ชีวิตของคุณจะกลายเป็นเดอะซันนะคะ ที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างในสิ่งที่ปรารถนาเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ โชคดีทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความสมหวังในชีวิตทุกอย่างทุกเรื่องเลยนะคะ สวัสดีค่ะ